สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บอลสเต็ปเซียนนะครับวันนี้มาเจอกันสุดสัปดาห์นะก็ตามธรรมเนียมครับวันนี้วิเคราะห์วิจารณ์ฟันธงกันทั้งหมดเก้าคู่นะครับเดี๋ยวมาไล่เรียงกันไปแต่ว่าก่อนอื่นนะครับผมแนะนำก่อนกับกลุ่ม วี ไอ พี นะครับสามารถเข้าไปกดติดตามในกลุ่มของเรากันได้นะครับเพราะว่าทุกวันเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับเขาจะมีการแจกทีเด็ด วี ไอ พี ทุกวันนะครับแล้วก็ตลอดวันจะมีการนำเล่นบอลสดด้วยนะครับรับรองว่าพาบวกกันทั้งวันแน่นอนนะครับใครเป็นสายเชียร์สายลุ้นนะครับบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับกดตามลิงก์ด้านล่างเข้ากลุ่มของเราได้เลยนะครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับเราจะไปดูที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเกมระหว่างแอสตันวิลล่าพบกับนิวคาสเซิลคู่นี้เตะเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับอันดับตารางล่าสุดเนี่ยวิลล่าอันดับเจ็ดนะครับห้าสิบสี่คะแนนส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยขึ้นอันดับสามแล้วนะครับห้าสิบเก้าคะแนนโอกาสไปแชมเปี้ยนลีกเนี่ยสูงมากนะส่วนวิลล่าเองก็ต้องพยายามเร่งเครื่องต่อไปนะครับกับการไปเล่นฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้า มาดูฟอร์มห้าเกมหลังเนี่ยวิลล่าชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาเปิดบ้านชนะปารีสแซงต์แชร์แมงได้ สามสอง แต่ว่าไม่เพียงพอนะก็ตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปนะครับด้วยสกอร์รวมเนี่ยสี่ประตูต่อห้านะครับส่วนในพรีเมียร์ลีกเกมล่าสุดเนี่ยวิลล่าบุกไปชนะเซาแธมป์ตันมา สามศูนย์ นะครับ ส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยผลงานสุดยอดมากนะครับตอนนี้หกเกมหลังชนะรวดนะครับรวมทุกรายการเป็นพรีเมียร์ลีกซะห้านัดนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านถล่มคริสตัลพาเลซถึง ห้าศูนย์ เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็ถือว่าเล่นกลางสัปดาห์มาทั้งคู่นะครับแต่ดูวิลล่าแลจะเหนื่อยกว่าเยอะเลยนะครับมาดูสถิติการเจอกันนะครับห้าเกมหลังเนี่ยนิวคาสเซิลชนะมาสามเกมรวดแล้วนะนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านชนะวิลล่ามา สามศูนย์ สถิติช่วงหลังดีกว่าพอสมควรนะครับ มาดูความพร้อมผู้เล่นนะครับวิลล่าเกมนี้ ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บเลยนะครับนักเตะทุกคนเนี่ยสมบูรณ์พร้อมลงเล่นหมดอยู่ที่เรื่องของความล้ามากกว่านะครับที่ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกมาว่าจะเป็นยังไงบ้างส่วนนิวคาสเซิลนะครับก็ไม่มีพวกเจ็บยาวอย่างลุยส์ฮอลจามาลาเซลแล้วก็สเวนบอตแมนนะครับนอกนั้นเล่นได้หมดนะ ไปดูผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับวิลล่าเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ประตูใช้เอมี่มาติเนสกองหลังมีลูก้าดีนนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาเป็นแมตตี้แคชคู่เซนเตอร์เอสลี่คอนซ่ากับเปาตอเลสด้านกลางมียูริทิลมันนะครับยืนกับบูบาคากามาร่ากลางลุกนะครับริมเส้นจะเป็นมาคัสแรดฟอร์ดทางซ้ายนะขวาจะเป็นมอร์แกนโรเจอร์แล้วก็ตรงกลางเป็นมาโกอาเซนซิโอนะครับส่วนหน้าเป้าเป็นโอลิวัตกินส์ ขณะที่นิวคาสเซิลนะครับเล่น สี่ สาม สาม ประตูใช้นิกโป๊ปกองหลังแบ็คขวาเป็นคีแลนทริปเปียนะครับแบ็คซ้ายเป็นติโนลิฟราเมนโตคู่เซนเตอร์เป็นฟาเบียนแชร์กับแดนเบิร์นนะครับกลางสามนะครับก็เป็นสามเทพของเขาเลยนะครับบูโน่กิมาไลท์ซานโดโตนาลีแล้วก็โชเอลินตันส่วนแดนหน้านะครับจะยึดชุดเดิมนะซ้ายเป็นฮาวิบาร์นส์ขวาเป็นเจคอบเมอร์ฟี่แล้วก็หน้าเป้าเป็นอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับมีแอนโทนีกอร์ดอนเนี่ยเป็นสำรองไปก่อน แมตช์นี้ในเงื่อนไขออกมาเป็นวิลล่านะเหนือกว่า ศูนย์จุดสองห้า นะครับโอ้คู่นี้ผมมองแล้วคือเตะกลางสัปดาห์มาทั้งคู่แต่วิลล่าเนี่ย ไปทุ่มแรงมาเยอะมากเพราะว่าเขามีลุ้นเข้ารอบกับเปแอสเชส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยสบายๆถล่มพาเลตมานะครับแล้วก็ฟอร์มช่วงหลังเนี่ยผมว่านิวคาสเซิลดีมากๆนะผมว่าเกมนี้จะไม่แพ้นะครับจากสถิติที่เจอกันช่วงหลังเนี่ยก็ดีกว่าด้วยนะผมว่านิวคาสเซิลจะมาเสมอ สองสอง หรือบุกมาเซอร์ไพรส์ชนะได้เลยนะครับ สองหนึ่ง ส่วนสกอร์รวมครับคู่นี้จบที่สกอร์สูงนะเพราะว่าเกมรุกดีทั้งคู่ ไปต่อคู่ที่สองนะครับเอเวอร์ตันเนี่ยพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้เตะสามทุ่มอันดับตารางนะครับเอเวอร์ตันเนี่ยอันดับสิบสามแล้วนะสามสิบแปดคะแนนตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับส่วนแมนซิตี้อันดับห้านะครับห้าสิบห้าคะแนนก็ถือว่าอยู่ใน top five นะกับโควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ไปดูฟอร์มห้าเกมหลังครับเอเวอร์ตันเนี่ยชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเซอร์ไพรส์เลยนะครับบุกไปชนะฟอเรสต์ หนึ่งศูนย์ ได้ประตูช่วงท้ายเกมนะครับจากดูคูเล่นะครับ ขณะที่แมนซิตี้ครับห้าเกมหลังชนะสามเสมอสองนัดล่าสุดเปิดบ้านถล่มคริสตัลพาเลซถึงห้าต่อสองเลยนะ มาดูสถิติการเจอกันนะครับห้าเกมหลังเนี่ยแมนซิตี้ดีกว่าครับชนะได้สามเกมแล้วก็เสมอกันสองเกมนะครับเอเวอร์ตันเนี่ยไม่ชนะแมนซิตี้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เลยนะ นัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยแมนซิตี้เล่นในบ้านนะครับเสมอกับเอเวอร์ตันเป็น หนึ่งหนึ่ง ก็เป็นช่วงที่แมนซิตี้กำลังฟอร์มตกนะช่วงนั้น มาดูความพร้อมผู้เล่นนะครับเอเวอร์ตันขาดโอเรลมองกาล่าโดมินิกคันเวิร์ตลูวินแล้วก็เยสเปอร์ลินสตอมนะครับก็เป็นพวกที่เจ็บยาวกันอยู่แล้วนะครับส่วนตัวปัจจุบันเนี่ยก็ไม่มีใครเจ็บเพิ่มนะขณะที่แมนซิตี้นะครับตัวเจ็บยาวก็มีพวกเออร์ลิงฮาแลนด์นาธานอาเก้จอห์นสโตนมาเนลคันจีเนี่ยพวกนี้ก็เจ็บกันอยู่แล้วแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือเอเดอร์ซอนนะครับประตูมือหนึ่งเนี่ยบาดเจ็บในเกมเจอคริสตัลพาเลซนะครับนัดเนี้ยน่าจะเล่นไม่ได้นะครับจะเป็นสเตฟานออเตกาเฝ้าเสาแทนขณะที่ฟิลโฟเดนเนี่ยต้องรอเช็คฟิตนะครับเหมือนว่าเจ้าตัวจะมีอาการป่วยอยู่เรื่อยนะ ไปดูผู้เล่นที่คาดไปลงสนามนะครับเอเวอร์ตันเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ประตูใช้จอร์แดนพิกฟอร์ด กองหลังแบ็กซ้ายเป็นวิตาลีมิโคเลนโกแบ็กขวาเป็นเจคโอไบรอันคู่เซนเตอร์เป็นจาราบรันเวดกับเจมส์ทาคอฟสกี้นะครับแดนกลางเป็นเจมส์การ์เนอร์ยืนกับอิลิซาเกแล้วมีอับดุลไลดูกูเล่เล่นกลางรุก ริมเส้นจะเป็นอิลิมานเอ็นดีไอกับแจ็คแฮร์ริสันแล้วก็หน้าเป้าเป็นเบโต้นะครับ ส่วนแมนซิตี้เล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ประตูใช้สเตฟานออเตกานะครับกองหลังแบ็คขวาเป็นลิโก้ลูอิสแบ็คซ้ายเนี่ยเป็นนิโก้โอเรลี่นะครับผลงานกำลังดีส่วนเซนเตอร์จะเป็นยอสโกกวาดิโอนกับลูเบนดิอาส แดนกลางนะครับมาเตโอโควาซิชจะทำเกมกับนิโก้กอนซาเลสนะครับแล้วก็ดันอินคายกุนโดอันเนี่ยไปเล่นเป็นกลางรุกริมเส้นจะเป็นโอมามามูช กับซาวินโยนะครับส่วนเควินเดอบรอยวันนี้ข่าวบอกว่าจะเล่นเป็นเหมือน false nine นะก็ต้องดูว่าพอเล่นจริงๆจะเล่นแผนนี้หรือเปล่านะครับหรือจะใช้มามูชเป็นหน้าเป้าไปดูเงื่อนไขในเกมนี้นะครับก็เป็นมาซิตี้นะครับบุกมาเหนือกว่านะขอแค่ยิงชนะเท่าไหร่ก็ได้นะครับคู่นี้ก็ต้องบอกว่าเอเวอร์ตันช่วงหลังมันเหนียวจริงๆนะครับแพ้ยากมากส่วนซิตี้ก็ดีขึ้นนะครับแต่ว่าเกมเยือนก็ยังไม่ได้ชัวร์อะไรขนาดนั้นแต่คู่นี้ผมไปดูเรื่องของสถิตินะผมว่าช่วงหลังแมนซิตี้มาเยือนเอเวอร์ตันเนี่ยชนะได้ตลอดนะครับนัดนี้ผมว่าเอเวอร์ตันถึงคราวสะดุดแล้วล่ะ ให้เชียร์ไปที่แมนซิตี้นะครับจะบุกมาชนะแบบเฉือนๆครับสัก หนึ่งศูนย์ ส่วนสกอร์รวมผมว่าสกอร์ต่ำนะเพราะเอเวอร์ตันเกมรับเขาเหนียวจริงๆ ไปต่อคู่ที่สามนะครับเบรนท์ฟอร์ดกับไบรตันนะครับเตะเวลาสามทุ่มนะอันดับตารางเนี่ยอยู่ติดกันเลยนะครับเบรนท์ฟอร์ดอันดับสิบเอ็ด สี่สิบสามแต้มส่วนไบรตันอันดับสิบนะครับสี่สิบแปดคะแนนมาดูฟอร์มห้าเกมหลังนะครับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองเกมล่าสุดบุกไปเสมออาร์เซนอลได้ หนึ่งหนึ่ง นะครับ ต้องบอกว่าเบรนท์ฟอร์ดช่วงหลังผลงานในบ้านไม่ดีเลยนะครับเพราะว่าไม่ชนะมาตั้งแต่ปีที่แล้วเลยนะ ต้นเดือนธันวาคมนะครับเข้าปีนี้มาเล่นในบ้านยังไม่ชนะใครเลย ส่วนทางด้านของไบรตันนะครับผลงานก็แย่พอกันนะครับห้าเกมหลังไม่ชนะใครเลยเสมอสามแพ้สองนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับเลสเตอร์เฉยเลยนะครับ สองสอง นะทั้งที่เลสเตอร์เนี่ยโหไม่ชนะใครมานานมากแต่ไบรตันเอาไม่ลงนะครับ มาดูสถิติการเจอกันนะครับคู่นี้ห้าเกมหลังเนี่ยเป็นไบรตันที่ดีกว่านะครับชนะได้สองครั้งแล้วก็เสมอกันสามครั้งนะครับ เบรนท์ฟอร์ดห้าเกมหลังคือไม่ชนะเลยนะฮะนัดล่าสุดที่เจอกันก็เป็นไบรตันนะครับเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดไป ศูนย์ศูนย์ คู่นี้เสมอ ศูนย์ศูนย์ มาสองเกมติดแล้วนะครับมาดูความพร้อมนะครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็ขาดพวกตัวเจ็บยาวนะจอร์จดาซินวาอีกอร์เตียโกฟาบิโอคาวันโย แล้วก็ทางด้านของอารอนฮิกกี้เนี่ยน่าจะยังฟิตไม่พอนะครับแต่หายกลับมาแล้วล่ะ ส่วนทางด้านของไบรตันนะครับขาดผู้เล่นตัวหลักเยอะนะจริงๆแล้วเนี่ยจอร์จินโยรุตแตทาริกแลมตี้อดัมเว็บสเตอร์โจเอลเวลแมนเจมส์มิลเนอร์พวกนี้เจ็บยาวกันอยู่แล้วนะครับส่วนคารุมิโตมะต้องรอเช็คฟิตนะครับเพราะว่านัดกับเลสเตอร์เนี่ย ลงเล่นไม่ได้นะนัดนี้ต้องรู้ว่าจะกลับมาหรือยังนะครับ ไปดูผู้เล่นที่เข้าไปลงสนามนะครับเบรนท์ฟอร์ดเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ประตูใช้มาร์คเฟรเคน กองหลังแบ็กซ้ายเป็นคีลูอิสพอตเตอร์นะครับแบ็กขวาก็เป็นคริสโตเฟอร์อาร์เจอร์คู่เซนเตอร์ก็เซฟฟันเดอร์เบิร์กครับยืนกับเนธานคอลลินส์คู่กลางเนี่ยจะเป็นวิตาลียาเนลยืนกับคริสเตียนนอร์การ์ด แล้วก็มีมิเคลดัมสการ์ดเนี่ยดันขึ้นเป็นกลางรุกนะครับส่วนสามประสานแดนหน้าครับเควินชาเดอร์ไบรอันเอมบูโมนะครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นโยอันวิสซ่า ส่วนไบรตันเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ประตูใช้บาร์ตเฟอร์บรูเคนนะครับกองหลังแบ็คขวาวันนี้จะเป็นแจ็คฮินเชอร์วูดแบ็คซ้ายเป็นเพอร์วิสเอสตูปินยาแล้วก็คู่เซนเตอร์ลูอิสดังยืนกับแยนพอลฟานเฮเคอร์นะครับด้านกลางนะครับคาร์ลอสบาเลบ้าทำเกมกับยาซินอายารีนะครับกลางรุกจะเป็นแมตต์โอไลลี่ส่วนริมเส้นนะครับทางขวาจะเป็นยานคูบ้ามินเตครับซ้ายจะเป็นเซมอนอดินกล้าแล้วก็หน้าเป้าใช้ชูอัลเปรโดนะครับ นัดนี้ก็เงื่อนไขออกมาที่เสมอเลยนะครับโอ้โหถือว่าเป็นเรทที่เบียดมากๆนะผมว่าคู่นี้โอกาสเสมอสูงมากนะเพราะว่าเจอกันช่วงหลังก็กินกันไม่ลงนะครับเสมอ ศูนย์ศูนย์ หรือ หนึ่งหนึ่ง เนี่ยโอกาสเป็นไปได้สูงมากแต่ถ้าเชียร์นะผมยังชอบไปที่ไบรตันนะผมว่ามีทีเด็ดมากกว่าเบรนท์ฟอร์ดเล่นในบ้านไม่ดีนะครับในช่วงหลังนะผมว่าจะเป็นไบรตันที่มีโอกาสเฉือนได้สัก สองหนึ่ง นะครับส่วนสกอร์รวม จะออกที่สกอร์ต่ำนะครับคู่นี้เวลาเจอกันยิงกันไม่ค่อยเยอะนะครับ มาต่อคู่สี่นะครับคริสตัลพาเลซพบกับบอร์นมัธครับเวลาสามทุ่มนะครับ อันดับตารางล่าสุดเนี่ยพาเลซอันดับสิบสองนะครับสี่สิบสามคะแนนก็อยู่กลางตารางนะแต่ช่วงหลังผลงานเขาดีจริงๆ ส่วนบอร์นมัธในอันดับแปดนะครับสี่สิบแปดคะแนน ก็ยังพอทำอันดับไปเล่นบอลยุโรปได้อยู่นะครับตอนนี้ยังไงก็ต้องเร่งเก็บแต้มให้ได้ต่อไป มาดูฟอร์มห้าเกมหลังพาเลซเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแต่ว่าสองเกมหลังคือแพ้มาสองนัดรวดแล้วนะครับเป็นเกมเยือนทั้งสองเกมเลย ซึ่งเป็นเกมหนักนะพาเลซเนี่ยไปแพ้แมนซิตี้ สองห้า แล้วก็ไปแพ้นิวคาสเซิล ศูนย์ห้า นะครับสองนัดโดนไปสิบลูก ส่วนบอร์นมัธเนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สามนะครับนัดล่าสุดเพิ่งจะกลับมาเก็บชัยชนะได้นะครับเปิดบ้านชนะฟูลแลมไปหนึ่งต่อศูนย์นะครับ จากประตูชัยของอองตวนเซเมนโยตั้งแต่นาทีแรกเลยนะ ปลดล็อกได้ในรอบหลายเกมเลยนะครับ ไปดูสถิติการเจอกันของคู่นี้นะครับต้องบอกว่าสูสีมากพาเลซชนะสองบอร์นมัธชนะสองแล้วก็เกมล่าสุดเนี่ยเล่นที่บ้านบอร์นมัธเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ นะครับ มาดูความพร้อมนะครับพาเลซก็ขาดเช็คดูกูเล่กับชาดี้ลีอัดนะเป็นสองตัวที่ก็เจ็บกันอยู่แล้วนะครับไม่ได้มีใครเจ็บเพิ่ม ส่วนบอร์นมัธเนี่ยไม่มีเอเนสอูนาวกับไลอันคริสตี้ครับสองคนที่เจ็บยาวอยู่แล้วแล้วก็รอเช็คฟิตหลุยส์ซินิเตล่ากับจัสตินไคเวิร์ดนะครับไคเวิร์ดเนี่ยก็จะหายจะหายกลับมาก็ไม่มาสักทีสัปดาห์นี้ก็ต้องลุ้นต่อไปนะครับ ไปดูผู้เล่นที่เข้าไปลงสนามนะครับพาเลซเล่น สาม สี่ สอง หนึ่ง ประตูเป็นดินเฮนเดอร์สันนะครับหลังสามมีมาร์เกฮีแม็กซองลาคัวแล้วก็คริสริชาร์ดแดนกลางครับวิงแบ็กซ้ายเป็นไทลิกมิเชลทางขวาเป็นดานิเอลมูนยอสคู่กลางวันนี้จะเป็นอดัมบอตันยืนกับไดจิกามาดะนะครับกลางรุกก็จะเป็นเอเบเลชิเอเซ่กับอิสมาลาซาแล้วก็หน้าเป้าเป็นชองฟิลิปมาเตต้า ส่วนบอลมัดเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ประตูเป็นเกป้าครับแบ็คขวาเนี่ยเป็นอดัมสมิธแบ็คซ้ายเป็นมิลอสเคอร์เคสนะครับคู่เซนเตอร์ดินฮาวเซนจับคู่กับมาร์กอสเซเนซี่นะครับแดนกลางครับไทเลอร์อดัมจะยืนกับลูอิสคุกกลางรุกก็จะเป็นอเล็กซ์สกอตนะครับเป็นสามประสานแดนกลางส่วนริมเส้นครับดังโกอัวตาร่าจะเล่นกับอองตวนเซเมนโยแล้วก็หน้าเป้าเป็นเอวานิวซอนนะครับ แมตช์นี้ก็เงื่อนไขออกมาเสมอกันนะถือว่าเป็นเกมที่สูสีอีกหนึ่งเกมนะแต่ถ้าเลือกทีมเชียร์นะผมว่าชอบไปที่คริสตัลพาเลซครับเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยผลงานเล่นในบ้านดีมากนะแต่ที่มาสะดุดเนี่ยเพราะว่าเขาเจอเกมหนักจริงๆแต่ถ้าเจอเกมระดับทีมกลางทีมล่างหรือเจออย่างบอร์นมัธเนี่ยผมว่าสู้ได้เชียร์ไปที่พาเลซนะครับจะเฉือนชนะได้สัก หนึ่งศูนย์ ส่วนสกอร์รวมเนี่ยคู่นี้ชอบยิงกันไม่เกินสองประตูครับจากสถิติที่เจอกันเชียร์ที่สกอร์ต่ำได้เลยนะครับ มาดูต่อคู่ที่ห้านะครับเป็นลาลิก้าสเปนกันบ้างบาร์เซโลนาพบกับเซลตาบิโกเตะเวลา สามทุ่มสิบห้า อันดับของลาลิก้าสเปนตอนนี้บาร์ซ่าเป็นจ่าฝูงนะครับสามสิบเอ็ดนัดเจ็ดสิบคะแนนนำเรอัลมาดริดอยู่สี่แต้มในตอนนี้นะครับส่วนเซลตาเนี่ยขึ้นมาที่เจ็ดแล้วนะสี่สิบสามคะแนนตอนแรกยังอยู่ท้ายๆตารางอยู่เลยนะครับตอนนี้คือผลงานกลับมาดีแล้วก็ขึ้นมาลุ้นไปบอลยุโรปได้เหมือนกันไปดูฟอร์มห้าเกมหลังครับบาร์ซ่าชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่ง นัดล่าสุดเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับบุกไปแพ้ดอร์ทมุนด์มา หนึ่งสาม นะ เกือบไปเหมือนกันนะครับแต่ดีว่านัดแรกเนี่ยตุนสกอร์มาเยอะก็เข้ารอบต่อไปได้สำเร็จนะครับ ส่วนในลาลิก้าสเปนเนี่ยนัดล่าสุดบุกไปเฉือนเลกาเนสได้ หนึ่งศูนย์ นะครับ ขณะที่เซลต้าครับห้าเกมหลังชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง นัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งฟอร์มหลุดนะครับเปิดบ้านแพ้เอสปันยอนเฉยเลยนะครับ ศูนย์สอง ทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่แพ้ใครมาถึงแปดนัดติดเลยนะครับแต่ว่ามาแพ้เอสปันยอนซะอย่างนั้น สถิติการเจอกันของคู่นี้นะครับห้าเกมหลังที่เจอกันเนี่ยบาร์ซ่าชนะสามเกม เซลตาชนะได้หนึ่งเกมด้วยนะครับแล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยเซลตาเปิดบ้านเสมอกับบาร์เซโลนาไป สองสอง ถือว่าเจอกับเซลตาก็ไม่ใช่งานง่ายนะครับบาร์ซ่าชนะจริงแต่ว่าตามสถิติเนี่ยชนะไม่ค่อยขาดเท่าไหร่ด้วย มาดูความพร้อมผู้เล่นนะครับบาร์ซ่าเกมนี้ก็จะขาดตัวเดิมๆนะที่เจ็บยาวกันอยู่อย่างมาร์คเบอร์นาวมาร์คคาซาโดมาร์คอังเดแทสเตเกนนะครับแล้วก็เป็นอเลคันโดบาลเด้นะแบ็กซ้ายที่ก็เพิ่งเจ็บไปหมาดๆส่วนทางด้านของเซลตาบิโก้ครับไม่มีคาร์ลสตาเฟลกับโยนาสเอลอับเดลลาอุยนะครับเป็นสองคนที่บาดเจ็บ ไปดูผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับบาร์ซ่าเล่น สี่ สาม สาม ประตูก็ยังเป็นวอยเชคเชสนี่นะครับกองหลังแบ็กซ้ายวันนี้เป็นเคลาดมาตินแบ็กขวาเนี่ยเป็นชูสกุนเด้คู่เซนเตอร์เป็นเปากูบาซี่กับอินิโกมาติเนสนะครับกลางสามเนี่ยเป็นเปดรีเฟงกี้เดยองแล้วก็เฟอร์มินโลเปส ส่วนหน้าสามครับก็จะเป็นลาฟินยากับลามินยามาลด้านข้างครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ ส่วนเซลต้า สาม สี่ สาม นะครับประตูเป็นบิเซนเต้ไกวต้า หลังสามก็จะมีโรดิเกสลาโก้แล้วก็มาคอสอลอนโซนะครับกลางก็จะมีคาเรล่าเบลทรานโมริบ้าแล้วก็มิงเกซ่า ส่วนหน้าสามจะเป็นยาโกอัสปาร์ตอันฟอนกอนซาเลสแล้วก็บอคาอีเกเซียสนะครับ มีเด็กบาซ่าเก่า เล่นอยู่เซลต้าในหลายคนเหมือนกันนะครับ มาดูเงื่อนไขในเกมนี้นะครับเป็นบาซ่านะขอบังคับต้องยิงสองประตูขึ้นไปนะครับนัดนี้ผมว่าบาซ่าเนี่ยโอ้โหกลางสัปดาห์ไปกำศึกมาหนักมากนะครับน่าจะทุ่มพลังกับเกมนั้นไปเยอะอย่างไรก็ตามเนี่ยผมว่าศักยภาพแล้วก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยยังดีกว่าเซลต้านะ ผมว่าก็จะเป็นบาซ่าที่ชนะได้แต่ว่าน่าจะชนะไม่ขาดผมขอเชียร์ไปที่เซลต้าครับเกมนี้อย่างน้อยจะแพ้ไม่ขาดครับสัก หนึ่งสอง นะเฉือนเฉือนส่วนสกอร์รวมเชียร์ที่สกอร์ต่ำครับไม่น่ายิงกันถึงสี่ประตูในเกมนี้ ไปดูคู่ที่หกนะครับลาสพาลมาสกับแอตเลติโกมาดริดนะครับเตะเวลาตีสองอันดับตารางล่าสุดในลาสพาลมาสอันดับสิบแปดครับที่สามจากท้ายตารางมียี่สิบเก้าคะแนนนะครับยังต้องเร่งเครื่องต่อ ส่วนแอตมาดริดเนี่ยอันดับสามนะครับมีหกสิบสามคะแนน โอกาสลุ้นแชมป์ตามทฤษฎียังไม่หมดไปนะครับตามบาร์ซ่าอยู่เจ็ดคะแนนแต่ว่าตามปฏิบัตินี้ก็ถือว่าค่อนข้างยากเหมือนกันนะตอนนี้มาดูฟอร์มห้าเกมหลังครับลาสพาลมาสชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนะครับเพิ่งจะมาปลดล็อกนัดล่าสุดนะบุกไปชนะเกตาเฟ่ได้ สามหนึ่ง นะครับเป็นเกมที่เกตาเฟ่เนี่ย นำก่อนด้วยแต่ว่าไปโดนใบแดงนะครับลาสพาลมาสก็เลยยิงแซงชนะมาได้นะ ส่วนแอตมาดริดเนี่ยห้าเกมหลังชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับ สองเกมหลังก็เริ่มกลับมาเข้ารูปเข้ารอยแล้วนะครับกลับมาเก็บชัยได้ นัดล่าสุดก็เปิดบ้านถล่มเรอัลบายาโดลิดไปสี่ต่อสองนะครับสถิติการเจอกันนะครับห้าเกมหลังเนี่ยแอตมาดริดชนะถึงสี่เกมเลยนะครับแล้วก็ลาสพาลมาสชนะเกมเดียวซึ่งเป็นเกมเล่นในบ้านนะ นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับเป็นแอตมาดริดที่เปิดบ้านชนะลาสพาลมาสมา สองศูนย์ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยดูจากสถิติเนี่ยลาสพาลมาสจะโดนยิงโดนยำตลอดนะครับโดนยิงเยอะตลอดเลย มาดูความพร้อมผู้เล่นนะครับลาสพาลมาสเกมนี้ขาดประตูมือหนึ่งนะครับยาสเปอร์ซิลิเซนมีอาการบาดเจ็บรวมถึงตัวรุกอย่างคีเลียนโรดิเกสด้วยนะครับลงสนามไม่ได้ ขณะที่แอตมาดริดนะครับโหเกมนี้สมบูรณ์พร้อมครับแล้วก็ได้อังเคลคอเรียเนี่ยพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมด้วยนะครับวันนี้จัดทีมได้แบบเต็มสูบ มาดูผู้เล่นที่เข้าไปลงสนามนะครับลาสพามาเล่น สี่ ห้า หนึ่ง ประตูวันนี้จะเป็นฮอคาสนะครับ กองหลังจะมีมาโมนะครับแมคเคนนาซัวเรสแล้วก็โลซาด้ากลางจะมีฟาบิโอซินวานะครับเล่นริมเส้นแล้วก็มีมูนยอสสเตฟานไบเซติดโมเรโลแล้วก็ซานโดรามิเลสนะครับส่วนหน้าเป้าวันนี้จะเป็นโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่นะครับ ส่วนแอตมาดริดเล่น สี่ สี่ สองครับประตูใช้ยานโอบลัก แบ็คขวาจะเป็นมาร์กอสโยเลนเต้แบ็คซ้ายเป็นคาบิการันนะครับคู่เซนเตอร์โรบินเลโนมองยืนกับเคมองลองเล่นะครับกองกลางเนี่ยริมเส้นจะมีโจลิโนซิมิโอเน่ทางขวาซ้ายจะเป็นคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับแล้วก็ตรงกลางเป็นโกเก้กับปาโบบาริออส คู่หน้าวันนี้จะเป็นฮูเลนอามาเลสครับยืนกับอเล็กซานเดอร์ซอลลอตนะครับจัดเรียกว่าหน้าคู่มาเลยนะ แมตช์นี้เงื่อนไขออกมาเป็นแอตมาดริดนะครับ ยิงหนึ่งลูกยกนะครับต้องบังคับยิงสองประตูขึ้นไปนะครับผมว่าช่วงหลังแอตมาดริดกลับมาคืนฟอร์มและน่าจะกลับมาสู่เส้นทางแล้วครับเพราะว่าช่วงที่ฟอร์มไม่ดีเนี่ยต้องบอกว่าเขาเตะหลายถ้วยมากทั้งโคปาเดลเรทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งลาลิก้าฟอร์มมันก็เลยแกว่งนะครับแต่ว่าตอนนี้โฟกัสที่ลาลิก้านะแล้วก็เจอกับลาสพามาสซึ่งก็ไม่ได้เท่าไหร่นะครับผมว่าเกมนี้แอตมาดริดจะชนะได้นะ อยู่ที่ว่าจะยิงขาดแค่ไหนนะครับสกอร์เนี่ยจะออกที่ สองหนึ่ง นะชนะหรือว่าสัก สองศูนย์ หรือ สามหนึ่ง นะครับส่วนสกอร์รวมเนี่ยผมว่ามีโอกาสยิงที่สกอร์สูงนะคู่นี้ ไปต่อคู่ที่เจ็ดนะครับไปที่เซเรียอากันบ้างนะครับมอนซ่าพบกับนาโปลีเตะห้าทุ่มนะ อันดับตอนนี้มอนซ่าอันดับยี่สิบนะครับเป็นบ๊วยมีแค่สิบห้าคะแนน ตอนนี้ตามโซนปลอดภัยอยู่สิบเอ็ดแต้มแล้วนะครับโอกาสตกชั้นสูงมากๆส่วนนาโปลีเป็นรองจากฝูงครับอันดับสองมีหกสิบแปดคะแนน ตามอินเตอร์จากฝูงอยู่สามแต้มนะครับก็ถือว่ายังได้ลุ้นอยู่ ไปดูฟอร์มห้าเกมหลังครับทางด้านของมอนซ่าเนี่ยเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สี่ไม่ชนะใครเลย นัดล่าสุดบุกไปแพ้เวเนเซียครับทีมชิงศึกหนีตายด้วยกันนะครับศูนย์ต่อหนึ่งถือว่าเสียหายมาก ส่วนนาโปลีเนี่ยห้าเกมหลังชนะสามเสมอสองนะครับ นัดล่าสุดเปิดบ้านถล่มเอมโปลีไป สามศูนย์ นะก็ผลงานในบ้านดีมากนะครับแต่ว่าเกมเยือนเนี่ยยังเป็นคำถามอยู่ เพราะว่าเกมเยือนของนาโปลีเนี่ยไม่ชนะมาห้านัดติดแล้วนะครับมาดูสถิติการพบกันนะครับห้าเกมหลังเนี่ยนาโปลีชนะสามเกมนะมอนซ่าชนะหนึ่งแล้วก็เสมอหนึ่ง เกมล่าสุดก็เป็นนาโปลีครับเปิดบ้านชนะมอนซ่าไป สองศูนย์ มาดูความพร้อมผู้เล่นนะครับมอนซ่าเกมนี้ขาดมาเตโอเปซิน่าเกตาบาลเดอามาโดอิโซแล้วก็ดานิโลดัมโบรซิโอนะครับส่วนนาโปลีไม่มีฮวนเคซุสครับอเลสซานโดบอนจาโนแล้วก็นิกิต้าคอนตินี เป็นสามคนที่บาดเจ็บอยู่นะครับของนาโปลี ไปดูผู้เล่นที่เข้าไปลงสนามนะครับมอนซ่าเล่น สาม ห้า สอง ประตูเป็นตูรตินะครับกองหลังมีปาลาซิออสคันดิโลล่าแล้วก็เปเรร่า กลางมีคิเลโคปูลอสครับอักโปรเบียงโคชูเลียแล้วก็บิลินเดลลี่ส่วนคู่หน้าเป็นจารุก้าคาปารีครับยืนกับดานิเอลโมต้านะครับ ส่วนนาโปลีเล่น สี่ สาม สาม ครับประตูเป็นอเล็กซ์เมเลต กองหลังแบ็คขวาเนี่ยเป็นโจนี่ดิลอเรนโซแบ็คซ้ายเป็นมาติอัสโอลิเวล่านะครับคู่เซนเตอร์ อาเมียรักบานี่จะยืนกับราฟามาลิน กองกลางจะมีฟรองก์องกิซ่าครับสตานิสลาฟโรบัตกาแล้วก็สกอตแม็กโทมิเน่นะครับซึ่งซึ่งเพิ่งยิงสองประตูในนัดล่าสุดนะแล้วก็หน้าสามครับตัวริมเส้นจะเป็นมาเตโอโปริตาโนกับเดวิดเนเลสหน้าเป้าเนี่ยจะเป็นโรเมลูลูกากูนะครับ แมตช์นี้ก็เงื่อนไขเนี่ยเป็นนาโปลีนะบังคับต้องยิงสองประตูขึ้นไปนะครับ คู่นี้ไปดูเรื่องของสถิติเนี่ยนาโปลีมักจะชนะมอนซ่าด้วยสกอร์ห่างสองลูกตลอดเลยนะ แล้วก็ฟอร์มช่วงหลังเนี่ยผมว่ามอนซ่าเจอใครก็ทานยากครับมีแต่แพ้นะช่วงหลังเนี่ยแม้ว่านาโปลีเกมเยือนจะไม่ดีก็ตามแต่ผมว่าพวกเขาสู้ไม่ได้นะให้เชียร์ไปที่นาโปลีครับผมว่าจะบุกมาชนะได้ด้วยสกอร์ สองศูนย์ นะครับส่วนสกอร์รวมเชียร์ที่สกอร์ต่ำนะครับคู่นี้ คู่ที่แปดนะครับไปดูโรม่ากับเวโรนาครับเตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าอันดับล่าสุดเนี่ยโรม่าอันดับเจ็ดนะครับห้าสิบสี่คะแนนก็ยังเกาะกลุ่มลุ้นไปเล่นบอลยุโรปอยู่นะครับส่วนเวโรนาเนี่ยอันดับสิบสี่ครับสามสิบสองคะแนน ตอนนี้นำโซนตกชั้นอยู่แปดแต้มแล้วนะก็ถือว่าปลอดภัยระดับหนึ่งนะครับมาดูฟอร์มห้าเกมหลังครับโรม่าเนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับนัดล่าสุดเล่นโรมดาร์บี้ครับเสมอกับลาซิโอไป หนึ่งหนึ่ง นะครับก็ต้องบอกว่าโรม่าสองเกมหลังเนี่ยเจอทีมใหญ่ทั้งยูเว่ทั้งลาซิโอแต่ว่าก็ไม่แพ้นะเสมอทั้งสองนัดเลย ส่วนเวโรนานะครับห้าเกมหลังเนี่ยชนะหนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับสามนัดหลังคือเสมอมาติดๆเลยนะนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกับเจนัวไป ศูนย์ศูนย์ นะครับ ค่อนข้างฝืดนะเล่นในบ้านสองนัดหลังคือยิงใครไม่ได้เลยนะครับมาดูสถิติการเจอกันนะครับห้าเกมหลังเนี่ยโรม่าชนะสามแล้วก็เวโรนาชนะสองนะครับสี่นัดหลังที่เจอกันเนี่ยต้องบอกว่าบ้านใครบ้านมันเลยนะครับล่าสุดเล่นที่บ้านของเวโรนาเนี่ยก็เป็นเวโรนาชนะโรม่าไป สามสอง นะมาดูความพร้อมนะครับโรม่าไม่มีเปาโลดิบาล่านะครับกับซาอุดอับดุลฮามิดนะครับแบ็คขวาซาอุดิอาระเบียเป็นสองรายที่เจ็บกันอยู่นะ ส่วนเวโรนาครับไม่มีคาสเปอร์เทงสเตดกับอับดูฮาราอุยนะครับเจ็บสองรายเช่นกัน มาดูผู้เล่นที่เข้าประจำสนามนะครับโรม่าเล่น สามสี่สองหนึ่ง ประตูเป็นมิเลสวิล่า กองหลังมีเอนดิก้าครับจาลูก้ามันชินีแล้วก็เซกี้เซลิกวิงแบ็กซ้ายเป็นอังเคลินโยครับวิงแบ็กขวาเป็นอเล็กซิสซาเลมาเคอร์ คู่กลางจะเป็นปาเรเดสกับโคเน่นะครับกลางรุกเป็นมาเทสซูเล่กับโลเรนโซเปเลกรินีแล้วก็หน้าเป้าวันนี้เป็นเอลดอร์โชโมรูดอฟ ส่วนเวโรนาเนี่ยเล่นระบบ สามห้าสอง ประตูเป็นมอนติโป้ฮะกองหลังมีวาเรนตินีคอปโปล่าแล้วก็ดาวิโดวิชกลางมีบาดาลิชครับเนียเซ่ซูสรอฟดูด้าแล้วก็ชัชชัว คู่หน้าเป็นมอสเกล่ากับซานะครับด้านนี้เงื่อนไขออกมาเป็นโรม่านะยิงหนึ่งลูกเนี่ยเจ็บตัวนะครับบังคับต้องยิงสองประตูขึ้นไปเทียบฟอร์มช่วงหลังเนี่ยผมว่าเวโรนาเองก็ไม่ได้ขี้เหร่นะสี่นัดหลังเนี่ยคือเก็บแต้มได้ตลอดนะครับส่วนโรม่าเนี่ยผลงานดีชนะจริงแต่ว่ามักจะชนะคู่แข่งแบบไม่ค่อยขาดเท่าไหร่นะครับนัดนี้ผมก็เลยขอเชียร์ไปที่เวโรนานะครับผมว่าจะแพ้ไม่ขาดนะสัก หนึ่งสอง นะครับ แล้วก็สกอร์รวมเนี่ยคู่นี้ผมว่าออกสกอร์สูงได้นะครับมีโอกาสยิงเกินสามประตู ปิดท้ายคู่ที่เก้านะครับเป็นศึกบุนเดสลีกาเยอรมันไฮเดนไฮม์พบกับไบเยิร์นมิวนิกนะครับเตะเวลาสองทุ่มครึ่ง อันดับตอนนี้เนี่ยไฮเดนไฮม์อันดับสิบหกนะครับเป็นที่สามจากท้ายตารางบุนเดสมียี่สิบสองคะแนนนะครับตอนนี้ตามหลังโซนปลอดภัยถึงเจ็ดแต้มแล้วนะถ้าอย่างแย่ก็คือรั้งอันดับสิบหกให้ได้เพราะว่ามันจะเป็นโควต้าไปเพย์ออฟกับอันดับสามของบุนเดสลีกาสองนะครับอย่างน้อยอย่าตกอันดับสิบเจ็ดถึงหรือสิบแปดนะเพราะว่าอันนั้นตกชั้นเลย ส่วนบาเยิร์นเนี่ยเป็นจ่าฝูงครับตอนนี้มีหกสิบเก้าคะแนนนำเลเวอร์คูเซ่นอยู่หกแต้มนะครับก็ถือว่ายังต้องโกยแต้มต่อ ไปดูฟอร์มห้าเกมหลังครับไฮเดนไฮม์เนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้มาสองนัด เกมล่าสุดบุกไปแพ้แฟรงก์เฟิร์ต สามศูนย์ นะครับขณะที่บาเยิร์นครับห้าเกมหลังเนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งเกมล่าสุดเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับบุกไปเสมออินเตอร์มิลาน สองสอง ก็ตกรอบไปนะครับเพราะว่านัดแรกเนี่ยไปแพ้คาบ้านมา ไม่ได้ไปต่อแล้วนะครับตอนนี้ก็ลุ้นแค่บุนเดสลีกาแล้ว ซึ่งนัดล่าสุดก็เสมอกับดอร์ทมุนด์มา สองสอง นะครับในศึกแดคาซิเคอร์นะครับสถิติการเจอกันนะครับคู่นี้เจอกันทั้งหมดสี่ครั้งนะบาเยิร์นเนี่ยชนะสามไฮเดนไฮม์ชนะหนึ่งนะครับซึ่งสามนัดที่บาเยิร์นชนะเนี่ยเป็นการเล่นในบ้านทั้งหมดเลยนะส่วนเกมเยือนเนี่ยคือไปแพ้เขานะครับนัดล่าสุดที่เจอกันก็เป็นบาเยิร์นนะครับเปิดบ้านชนะไฮเดนไฮม์ไป สี่สอง ที่น่าสังเกตคือคู่นี้เจอกันเนี่ยยิงยับตลอดนะครับสกอร์สูงแน่นอนคู่นี้ มาดูความพร้อมผู้เล่นนะครับไฮเดนไฮม์เกมนี้รอเช็คฟิตมาทิอัสฮอนซักกับบูดูซิปซิวาเซ่นะครับสองราย ส่วนบาเยิร์นนะครับตัวเจ็บก็ยังมีพวกอันฟองโซเดวิสฮิโรกิอิโตะแล้วก็จามาโมเซล่านะครับ รวมถึงต้องรอเช็คฟิตโมเนลไนเออร์นะมีลุ้นจะกลับมาในเกมนี้เช่นเดียวกับดาโยอุปาเมกาโนแล้วก็คิมมินแจนะครับที่ต้องรอเช็คฟิต ไปดูผู้เล่นที่เข้าไปลงสนามนะครับไฮเดนไฮม์เล่น สาม สี่ หนึ่ง สอง ประตูเป็นมุลเลอร์นะครับกองหลังมีบุชกิมเบอร์แล้วก็มาอินกากองกลางมีคลาสสิกดอชชอปเนอร์แล้วก็ตราโอเล่กลางรุกเป็นเบคนะครับแล้วก็คู่หน้าซิปซีวาเซ่จะยืนกับเปียริงเกอร์นะครับดาวซันโวประจำทีม ส่วนไบเยิร์นเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับประตูเป็นโยนัสอูบิกนะครับกองหลังแบ็คขวาเป็นคอราดไรเมอร์แบ็คซ้ายเป็นราฟาเอลเกเรโรนะครับคู่เซนเตอร์โยซิปสตานิซิตจะยืนกับเอริกไดเออร์นะครับในกรณีที่กองหลังเนี่ยหายกลับมาไม่ทันนะแดนกลางจะเป็นโยโชคิมมิชครับยืนกับอเล็กซานดราพาฟโลวิชกลางรุกเป็นโทมัสมุลเลอร์นะครับริมเส้นจะเป็นเซตนาบรีแล้วก็คิงส์ลีย์โคมันหน้าเป้าไปใช้แฮร์รี่เคนนะครับ นัดนี้เงื่อนไขออกมาเป็นพี่เสือบาเยิร์นนะครับยิงสองประตูเนี่ยยังไม่อิ่มท้องครับบังคับต้องยิงสามประตูถึงจะอิ่มนะช่วงหลังก็ต้องบอกว่าบาเยิร์นเองก็ยิงคู่แข่งไม่ค่อยขาดเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยตามใจหวังเท่าไหร่แต่ว่าฮอฟเฟนไฮม์เองช่วงหลังก็มีหลุดนะพอเจอทีมใหญ่เนี่ยผมว่าเขาต้านไม่อยู่นะครับแม้ว่าบาเยิร์นเองก็จะเหนื่อยจากกลางสัปดาห์มาแน่นอนแต่ว่าเจอกับไฮเดนไฮม์เนี่ยเป็นโอกาสดีที่จะระบายอารมณ์นะ ผมว่าจะเป็นบาเยิร์นครับบุกชนะได้ สามหนึ่ง นะครับส่วนสกอร์รวมเนี่ยคู่นี้อย่างที่บอกชอบยิงกันเยอะครับเชียร์ที่สกอร์สูงได้เลยนะครับ ไปสรุปทั้งเก้าคู่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคู่แรกแอสตันวิลล่ากับนิวคาสเซิลครับคู่นี้เชียร์นิวคาสเซิลครับไม่แพ้นะ จะบุกมาเสมอ สองสอง หรือชนะได้เลย สองหนึ่ง นะครับแล้วก็สกอร์รวมเนี่ยโอกาสสกอร์สูงเยอะครับเพราะว่าเกมรุกดีทั้งคู่ คู่ที่สองเอเวอร์ตันกับแมนซิตี้ครับเชียร์ไปที่แมนซิตี้ครับบุกชนะ หนึ่งศูนย์ คู่นี้สกอร์ต่ำนะครับ คู่ที่สามเบรนท์ฟอร์ดกับไบรตันครับโอกาสเสมอสกอร์ต่ำเนี่ยเยอะมากแต่ถ้าให้เชียร์เนี่ยผมยังชอบไบรตันนะบุกมาเฉือน สองหนึ่ง คู่ที่สี่คริสตัลพาเลซกับบอร์นมัธนะครับคู่นี้เชียร์ไปที่พาเลซครับจะเฉือนชนะ หนึ่งศูนย์ แล้วก็คู่นี้ชอบยิงกันไม่เยอะครับเชียร์ที่สกอร์ต่ำอีกคู่หนึ่ง คู่ที่ห้าบาร์เซโลนากับเซลตาบิโก้ครับขอเชียร์ไปที่เซลตาจะแพ้ไม่ขาดนะ หนึ่งสอง แล้วก็สกอร์รวมจะออกที่สกอร์ต่ำคู่ที่หกลาสพาลมาสกับแอตเลติโกมาดริดครับเชียร์ไปที่แอตมาดริดครับจะบุกชนะ สองหนึ่ง หรือ สามหนึ่ง นะแล้วก็สกอร์รวมออกสูงนะครับคู่ที่เจ็ดมอนซ่ากับนาโปลีครับเชียร์ไปที่นาโปลีครับบุกชนะ สองศูนย์ คู่นี้สกอร์ต่ำนะครับคู่ที่แปดโรม่ากับเวโรนาครับเชียร์ไปที่เวโรนาแพ้ไม่ขาดนะสัก หนึ่งสอง ส่วนสกอร์รวมมีสิทธิ์ออกสูงนะครับแล้วก็คู่ที่เก้าไฮเดนไฮม์กับบาเยิร์นมิวนิกครับเชียร์ไปที่บาเยิร์นครับจะบุกชนะ สามหนึ่ง เป็นอย่างน้อยนะ แล้วก็สกอร์รวมออกที่สกอร์สูงนะครับนี่ก็เป็นทีเด็ดที่คัดมาในวันนี้นะครับ ชอบคู่ไหนก็ตามเชียร์กันได้เลยนะ ก่อนจะลากันไปนะครับผมแนะนำอีกครั้งกับกลุ่ม วี ไอ พี นะครับย้ำกันเลยนะครับว่าต้องเข้านะครับเพราะว่าตลอดวันเนี่ยเขาจะมีการพาเล่นบอลสดนะครับรับรองว่าพาบวกทั้งวันแน่นอน แล้วก็ทุกวันนะครับเขาจะแจกทีเด็ด วี ไอ พี นะครับรับรองว่าแม่นแน่ๆสามารถไปตามกันได้ทุกวันนะครับใครเป็นคอบอลเป็นสายเชียร์สายลุ้นเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับกดที่ลิงก์ด้านล่างเข้ากลุ่มของเรานะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ สำหรับวันนี้ก็ครบถ้วนนะครับเก้าคู่จัดกันไปเต็มๆนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยดูบอลกันอย่างมีความสุขนะแล้วก็สมหวังกับค่ำคืนนี้นะครับสำหรับวันนี้บอลสเต็ปเซียนลาไปก่อนสวัสดีครับ